ว้าว ว้าว ผมเจอแล้วครับ เจออีกหนึ่งดอกครับ น่าจะสองดอกเลยแหละ โอ้ แม่สาวน้อย ขออนุญาตจกเลยนะครับเนาะ โอ้ แม่สาว โอ้ย พ้ออึ่ง พ้ออึ่ง อึ่ง อึ่งอ่าง นี่จะเจออึ่งครับ นี่อึ่งกับเห็ดครับ อึ่ง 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 โอ้ นั่นๆ ไปแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นลูกอึ่งครับ อันจะเป็นแม่อึ่ง แล้วพ่ออึ่งเด้นี่ เขาไต่ไปต้มกินหรือบ่ผมว่า นี่ครับหนึ่งดอกครับ ผมขออนุญาตจกเลยนะครับเนาะ โอ้ แม่สาวน้อย เอ๊ะ เรามาไต่เห็ดครับเนาะ โอ้ยเนาะ ปกติผมจะไปไต้หวันครับนะ วันนี้ผมมาไต่เห็ดครับ เป็นแผนนะ โอเคนะ พอได้แก้ครับผม เนาะ คือฮ้อนแท้บัดพี่น้องลุงป้าน้าอา ร้อนแทบแย่ครับ โอ้ยเนาะ แนวแก้ผมก็เบิดบัดนี้ ย่างครับผม โอ้ บรรยากาศน่าอาบน้ำนอนเลยทีเดียวเชียว มันร้อนแทบแย่ครับเนาะ โอ้ย ต้องทำนะ หาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าครับเนาะ ก็ย้อนมันทุกข์ยากฮ้ายครับ ผมก็เลยมาไต่เห็ดครับผม โอ้ย นำไปสาวน้อย โอ้ย ชีวิตข่อยคือสิอาภัพรักแท้เนาะ นะบัดนี้เนาะ โอ้ แม่สาวน้อย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย อ้าว บ่แม่น โอ้ย ผมตั๋วครับ บ่แม่นจ้อย โอเคครับ โอ้ แม่สาวน้อย แม่นมัน ผมตั๋วอีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ดูกันยาวๆ เรื่อยๆ เลยนะครับเนาะ ถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปอีกหลายวันเลยทีเดียวเชียว ทำไมล่ะเน็ตผมเบิดครับเนาะ แป๊ว นี่หนึ่งดอกครับ โอ้ แม่สาวน้อย แต่ละต้นซาดเลยครับ นี่จะเป็นหลานเห็ดมั้งครับ ผมว่านะมันดอกเล็กนิดเดียวครับเนาะ เราเจอหลานเห็ดแล้ว ต่อไปมันจะเป็นปู่เห็ดครับเนาะ หรือทวดเห็ดนะก็จะเป็นไปได้ครับเนาะ เราพยายามหาปู่เห็ดครับเนาะ เมื่อกี้เราเจอหลานเห็ดแล้ว มันดอกเล็กนิดเดียวครับเนาะ โอ้ แม่สาวน้อย อ้อ เราจะเจอปู่เห็ดไหม มาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันว่าจะเจอครับปู่เห็ดนี่ เป็นตาหายากแท้เนาะ แม่สาวน้อย โอ้ย คือฮ้อนแท้บัดพี่น้องลุงป้าน้าอา เราพยายามหาไปเรื่อยๆ เพราะเราก็จะได้ป่นแล้ว วันนี้เราจะไม่ขาย เราจะนำไปป่นกินแซ่บๆ โอ้ แม่สาวน้อย เราจะเดินไป เราเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราหลงเราก็จะหลงนะครับเนาะ เขาบอกว่าหลงทางยังพอหาทางกลับเจอนะครับเนาะ แต่ถ้าผมหลงจูบเธอ เธอจะว่ากันไหม ผมว่าไม่น่าว่านะ เพราะมันมีแฮงนำกัน โอ้ แม่สาวน้อย ว่าคือฮ้อนแท้ครับพี่น้องลุงป้าน้าอา โอ้ เหื่อแตกเหื่อแตนครับเนี่ย โอ้ ถ้ามีคนมาเป็นลมข้างๆ ผมน่าจะดีนะครับ สักสี่ห้าคนมันจะได้เย็นดีครับเนาะ เนาะ โอ้ แม่สาวน้อย ขณะนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้า เอ้า ไม่ใช่ดิ เขตเทือกเขาหิมาลัย แถวนี้มันจะเป็นเขตป่าร้อนชื้น โอ้ แม่ เมื่อกี้เดินผ่านมา มาเจอฝูงบูดาเบียน แล้วก็ไฮยีน่า โอ้ แม่นมัน บ่แม่นจ้อย ผมตั๋วอีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับนะ ผมขี้คร้านเว้าได้บัดนี้ พอก่อนนะ พูดมา โอ้ นั่นๆ สะดุดรักครับนะ ถ้าผมลื่นไม่ต้องแปลกใจนะครับ หล่อลื่นนะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> โอเคนะครับนะ ผมเมื่อยแล้วครับนะ จั่งใดกะรอลุ้นรอเชียร์รอชมว่าจะได้จะโดน เมื่อก่อนจะกลับผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีก นะครับ เดี๋ยวเจอหนึ่งดอกแล้ว หนึ่งดอกไม่พอ ขอสามสี่ห้า นี่ครับ จะเป็นเห็ดดิน โอ้ ขาวโบ๊ะครับ ยามอยากกินขาวๆ สิ บ่อยากกินเบิดโตไปครับนี่ เข้าปากผมก็บอกว่าอย่าเลีย อย่าเลีย อย่าเลียพะนะ นั่นกูว่าแต่ละ เลียหลายๆ ไปเนี่ย ติดแข้วติดปากติดลิ้นบ่ล่ะ อ๋อ ใครมีประสบการณ์เลียเม้นใต้คลิป <laughs> โอเคนะครับนะ ยาวๆ ไปเลยครับนะ โอ้ ผมจะฮ้อนแล้วครับ มันจะเริ่มจากเมียนเฮียนเลยครับบัดนี้ เราจะเดินไปดูข้างหน้าหน่อยนึงนะครับเนาะ ถ้ายังไงเราจะกลับบ้านแล้วนะ ผมพอแล้ว ก็จะไปไต่ปลาต่อครับ โอ้ แต่มื้อแต่ละเว็นผู้บ่าวนี่ โอ้ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาครับ หาอยากหากินคือเก่านี่แหละ นั่นก็เจออีกหนึ่งดอกครับ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ ขาวๆ แบบนี้ คันเป็นคนผมกินเบิดโตเลยครับนี่ น้ำบ่อาบผมก็เลียนี่ ขาวโบ๊ะครับ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ย ขาวโบ๊ะเลยวะ โอเคนะครับนะ โอ้ย ผมเมื่อย ผมพอได้บัดนี้ ผมเซาเว้าได้บัดนี้ เนาะ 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 โอเคนะครับนะ สวัสดีผีจกหัวครับนะ